มีการชี้แจงกรณีที่ตลาดหลักทรัพย์ สอบถามถึงการไม่เรียนเชิญคณะกรรมการบางส่วนเข้ามาร่วม ประชุมเพื่อลงมติในการขอยื่นคำร้องฟื้นฟูกิจการซึ่งถือว่าเป็นวาระสำคัญเป็นวาระที่จะเรียกว่าเป็นการชี้เป็นชี้ตาย JKN เลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
ล่าสุดมีการชี้แจงแถลงไขก็มีการกล่าว ถึง 5-6 ประเด็น หลักๆด้วยกันทีนี้ไฮไลท์เนี่ยมันไปอยู่ที่ประเด็นที่
อือฮึ ฮะ
4 ตามหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์เข้ามาล่าสุดซึ่งประเด็นที่4เนี่ยก็อ้างถึงข้อที่1
ครับ
2 และ 3ก็เป็นกรณีที่มีการผิดนัดชำระมีกรณีที่มีการประชุมร่วมกับทางผู้ถือหุ้นกู้เพื่อขอผ่อนผัน
อือฮึ ครับ
นะมีการว่าจ้างที่ปรึกษาทางการเงินเพื่อจัดทำแผนการชำระหนี้หุ้นกู้
ครับ
นะฮะมีการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวต่อผู้ถือหุ้นนะฮะว่ากันไป
อือฮึ
ฉะนั้นมันก็เป็นการ พูดถึงที่มาที่ไปของสาเหตุว่าทำไม
ครับ
ถึงไม่ทันได้เรียนเชิญกรรมการสองท่านนี้ขึ้นมาเนื่องจากมันเป็นความจำเป็นเร่งด่วน
อือฮึ อือฮึ
รบกวนพี่สุภชัยสักหน่อย
ครับ
เขาชี้แจงแถลงไขอย่างไร
ก็ใน วงเล็บที่4นะหัวข้อที่4แล้วกันฮะกับของคำชี้แจงของทางJKN นะครับเขาบอกว่าด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนะอย่างที่คุณมาพูดถึงนะที่มาที่ไปของปัญหาอะไรต่างๆนะครับว่าบอกว่าด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นเนี่ยครับบริษัทมีความจำเป็น รีบด่วน เนื่องจากประธานในวงเล็บนะครับบอกว่าเนื่องจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการก็คือ CEO และ MD นะครับจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเป็นเวลา1เดือนเพื่อปฏิบัติภารกิจการจัดประกวด Miss Universe 2023 และเจรจาธุรกิจกับคู่ค้าต่างๆหลายประเทศ เพื่อเป็นการหารายได้กลับเข้าสู่บริษัทอันเป็นส่วนหนึ่งของแผน ดำเนินธุรกิจที่ได้วางไว้ที่จะต้องกระทำเพื่อรักษาสิทธิและประโยชน์ของบริษัท ประกอบกับเลขานุการของบริษัทมีภารกิจสำคัญหลายอย่าง ที่จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จในทันที นะครับสืบเนื่องจากมีการผิดนัดชำระหุ้นกู้ตามข้อหนึ่งที่มีการชี้แจงไว้ในคำชี้แจงของตัวของ JKN ด้วยเช่นกันนะครับ
ก็คืออย่างที่บอกแหละมีการอ้างถึงเหตุผลในข้อ
ครับ
1 2 และ
อือฮึ
3 ซึ่งเราอาจจะมีเวลาไม่พอไปขยายความตรงนั้น
ครับ
เอาเป็นว่าโดยสรุป
อือฮึ
เขาบอกว่ามันเป็นความจำเป็นรีบด่วนนะฮะที่ต้องจัดให้มีการประชุมเพราะว่า
ครับ อืม
CEO เอ่ย MD เอ่ย
ครับ
นะจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ 1 เดือนไปปฏิบัติภารกิจนี่แหละการจัดประกวด
อืม
Miss Universe
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการเดินทางไปอีกหลายๆประเทศ
อือฮึ
เพื่อไปพูดคุยเจรจากับ คู่ค้า
อือฮึ
นะฮะในการหาแนวทาง
ครับ
หรือว่าในการ สร้างประโยชน์กลับคืนมาให้กับตัวของบริษัท
อือฮึ
อย่างไรก็ดีเนี่ย นะฮะเขาก็มีการระบุว่าทาง CEO กับ MD เนี่ยได้มีการติดต่อไปยังคณะกรรมการของบริษัทโดยตรง
ครับ อืม
ด้วยวิธีการฟังดีๆนะฮะ
ฮะ
ด้วยวิธีการทางโทรศัพท์ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่ออธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
และแผนสำรองหากการประชุมผู้ถือหุ้นกู้ไม่เห็นชอบกับแผนการชำระหนี้หุ้นกู้
อืม
ที่จัดทำโดยที่ปรึกษาทางการเงิน ก็จะทำให้หนี้หุ้นกู้ทุกรุ่นเนี่ยถึงกำหนดชำระโดยพลันหรือถูก call default ดังนั้นบริษัทมีความจำเป็นที่จะต้องยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง
อืม
โดยกรรมการของบริษัทไม่ได้มีการคัดค้านการยื่นฟื้นฟูกิจการแต่อย่างใด
อืมอืม
เอานะ
ครับ
ไม่ได้เชิญครบทุกท่าน
ครับ
เนื่องจากมันเร่งด่วนมันต้องเร่งรีบเดี๋ยวจะไม่ทันการเขามีนัดประชุมกับผู้ถือหุ้นกู้วันที่เท่าไหร่นะ
อืม ครับ วันที่
8 ธันวาคมหรือเปล่า
8 ธันวาคม8 ธันวาคม
ซึ่งเขาก็อ้างว่ากลัวเดี๋ยววันที่8ธันวาคมนั้นเกิดเจ้าหนี้หุ้นกู้ไม่เห็นชอบกับแผนในการจัดหาเงินเพื่อมาชำระคืน
อืม อืม ครับ
แล้วทำยังไงเดี๋ยวกลายเป็น call default หมด
อืมอืม
ฉะนั้นเลยจัดประชุมวันที่7พฤศจิกายน
อืม
นะโดยอ้างถึงความจำเป็นรีบด่วน
ครับ
หาแผนสำรอง
อืม
ถ้าหากเจ้าหนี้เขาไม่ยอม
ครับ
ก็เลยเป็นที่มา
ฮะ
ของการได้ข้อสรุปว่างั้นยื่นแผนฟื้นฟูกิจการไปเลย
โอ้โห
แต่ที่น่าสนใจเนี่ย บอกว่าในส่วนของคณะกรรมการทุกคนได้รับการติดต่อผ่านทางโทรศัพท์
อืม
และไม่ได้มีการคัดค้าน
อืมอืมไม่ได้มีการคัดค้าน
ในเรื่องของการยื่นฟื้นฟูกิจการ
อา
คำถามแรกของเราก่อน
ครับ
การขอมติบอร์ดเนี่ย
<chuckles>
มันขอผ่านทางโทรศัพท์ได้หรือ
เออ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  เออ
ถ้าเป็นการประชุมทางไกล
อา
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายรองรับถูกไหมแต่มันก็คงจะต้องมีการดีแคลร์
อาๆใช่ อือฮึอืมๆ
ต้องมีการแจ้ง
ครับ
ระบุเอาไว้ก่อนเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน
อาใช่
นะฮะแต่ไอ้แค่จะโทรไปเนี่ยอย่างสมมติผมเป็นผู้บริหาร
อืม ครับ
เป็นกรรมการด้วยอะ
อะฮะ
พี่สุประชัยก็เป็นกรรมการอีกท่านหนึ่ง
อือฮึ
ผมบอกเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมจัดประชุมบอร์ดเนี่ย
อือฮึ
เดี๋ยวจะออกมติบอร์ดเนี่ย
ครับ
ของวันที่7พฤศจิกายน
อืม
พี่ไม่ต้องมาประชุมนะแต่มีเรื่องนี้1
อือฮึ
2 3 4พี่เห็นด้วยไหมหรือพี่คัดค้าน
อือฮึ อืมๆๆเออ
คือการที่พี่สุประชัยแจ้งผมผ่านทางโทรศัพท์เนี่ย
อะฮะ
คำถามคือ
ครับ
เลขานุการบริษัท
อือฮึ
สามารถ
<chuckles>
เอาไอ้ถ้อยวลีหรือไอ้
ครับ
ถ้อยคำที่พูดกันทางโทรศัพท์เนี่ย
อือฮึ
มาสรุปเป็นมติบอร์ดได้อย่างนั้นหรือ
อืม เออเออๆๆแต่ว่าเพราะงั้นรายงานการประชุมของบอร์ดมันต้องมีระบุถูกเปล่าแสดงว่าไม่มี
เฮ้ยบ้านเมืองมันต้องมีขื่อมีแปรสิ
ใช่เปล่าครับเออมันต้องมีรายงานการประชุมของบอร์ดนะ
นี่มันเถื่อนนะเนี่ย
เออแค่โทรไปแค่นั้นนะ อันนี้คืออย่างที่คุณรับโจทย์ตั้งแต่แรกนะเป็นเรื่องชี้เป็นชี้ตายของ JKN เลยนะ จะฟื้นฟูไม่ฟื้นฟู นะครับ
และเขาก็มีการกล่าวย้ำด้วยนะครับว่าต่อมาในวันที่ 8 พฤศจิกายน
อือฮึ
ก็คือหลังจากการประชุมบอร์ด1วัน
ครับ
ได้มีการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง
อือฮึ
โดยที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ
อือฮึ
มีการโทรศัพท์อธิบายความจำเป็นรีบด่วน
อืม
ของการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการ กับกรรมการบางท่านอีกครั้ง
อ่า
จนเป็นที่เข้าใจ
ครับ <laughs> บางท่านนะ keyword อยู่ที่บางท่าน
เฮ้ย แบบนี้มันก็ได้เหรอ
<laughs> เออ
บริษัทมหาชนจำกัด
เออ
ที่อยู่ภายใต้
ครับ
การกำกับ
อือฮึ
ดูแลของพระราชบัญญัติมหาชนจำกัด
อือฮึ
และพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
อ่า
ฝั่งของพรบหลักทรัพย์นี่กลต.ท่านดูแล
ครับ ใช่
ฝั่งของพรบมหาชนกระทรวงพาณิชย์ดูแล
อันนี้ ใช่ใช่
แต่ถามว่าโทรเพื่อขอมติบอร์ดผ่านทางโทรศัพท์นี่มันทำได้จริงๆหรือ
อือฮึ <laughs> เออเออเออนะครับอือฮึ และถ้าดูจากตัวนี้คนที่โทรไปก็คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการก็คือคุณแอนไง CEO
แอนจักรพงษ์จักราจุฑาธิบไล่ไปเลยคุณสุภชัยต่อไปเลยฮะ
ใช่ เนี่ยก็ถือว่าตรงนี้ก็น่าสนใจว่า คุณแอนในฐานะ CEO และก็ MD นะ ก็มีการแจ้งแบบนี้คือ ประเด็นคือเรื่องนี้มันควรจะเป็นประธานด้วยหรือเปล่าถูกป่ะฮะเพราะคุณแอนหนึ่งเป็นแน่นอนละเป็น ผู้บริหารฝ่ายบริหารถูกป่ะฮะเวลานำเสนอเรื่องบอร์ดเนี่ยไอการพิจารณาต่างๆบอร์ดควรคุยกันเองไหม แต่ทำไม CEO โทรไปบอกบอร์ดเอง นะครับก็แปลกเหมือนกันนะครับนะฮะ
ก็มีการ ระบุไว้ในท้ายหนังสือชี้แจงนะครับ
ครับ
ว่าได้มีการติดต่อกรรมการทุกท่านผ่านทางโทรศัพท์เกี่ยวกับความจำเป็นในการยื่นคำร้องดังกล่าวแล้ว
อือฮึ ครับ
เป็นไปด้วยความจำเป็นรีบด่วนนะฮะเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์หรือประโยชน์โดยสุจริต
อือฮึ
โดยกรรมการทุกท่านที่ติดต่อไปก็ไม่ได้มีผู้ใดคัดค้าน
อืม
การยื่นคำร้องดังกล่าวแต่อย่างใดแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทได้กระทำโดยกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนบริษัท
อือฮึ
ซึ่งตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดพุทธศักราช 2535 มาตรา 97 ได้บัญญัติไว้ว่าเว้นแต่จะมีบัญญัติไว้ในหมวดนี้เป็นอย่างอื่น ความเกี่ยวพันระหว่างกรรมการบริษัทและบุคคลภายนอกให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยตัวแทน
อืม
ประกอบกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 820 บัญญัติไว้ว่าตัวการย่อมมีความผูกพัน ต่อบุคคลภายนอกในกิจการทั้งหลายอันตัวแทนหรือตัวแทนช่วงได้ทำไปภายในขอบเขตอำนาจแห่งตัวแทน
อืม
ดังนั้นการกระทำของกรรมการผู้มีอำนาจกระทำการแทนบริษัทจึงเป็นการชอบด้วยกฎหมาย
อืม
เอานะ
ครับ
มาถึงตรงนี้พอจะจับใจความได้ว่า
ครับ ครับ
เขากำลังแก้ต่างแล้ว
อ่าฮะ
ในเรื่องที่มีการตั้งข้อสังเกตไปว่ามติบอร์ดที่ออกมาเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนเป็นมติบอร์ดเถื่อนหรือเปล่ามันมีการประชุมกันจริงๆหรือเปล่า
อืม อืมอืมอืมครับ
นะเพราะไม่ต้องไปเจียระไนถึงไอ้ข้อสังเกตตรงนี้เลยเขาตอบมาเลย
ครับ อ่าฮะ
ว่ามติบอร์ดที่ออกมาเนี่ย
ครับ
มันมาจากกรรมการผู้มีอำนาจกระทำแทน
อ๋อ มีอำนาจกัน
ที่อ้างกันว่าเป็นมติบอร์ดเนี่ยนะ
อ่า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 
อ้างกันว่าเป็นมติบอร์ดเมื่อวันที่ 7 นี่นะ
ครับอือฮึ
เอาละ
อือฮึ
ก็ชี้แจงไปเราก็มีหน้าที่นำเสนอนะ
ครับ
ผมว่างานนี้มันน่าจะจบไม่ง่ายหรอก
อือฮึอือฮึ
ก็แน่นอนฮะ เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าทางการนั้นจะมีการเรียกให้ชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติม
อือฮึ
อย่างไรแต่อย่างที่กราบเรียน
ครับ
ผมอ่านข้อมูลดูแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงแทนเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นของบริษัทนี้เป็นอย่างมากพอดีไปเจอ wording น่าสนใจ ในหนังสือแจ้งตลาดของทาง JKN เพิ่มเติม
ครับ
เขาระบุว่าทางนี้เนี่ยเนื่องจากบทบัญญัติของกฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้ว่าการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการนั้นจะต้องได้รับการอนุมัติจากมติที่ประชุมคณะกรรมการแต่อย่างใด
อืม
และบริษัทขอเรียนต่อไปว่าการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางดังกล่าวจะช่วยให้บริษัทสามารถประกอบกิจการไปพร้อมกับการบริหารสภาพคล่องทางการเงิน โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดและเป็นธรรมแก่เจ้าหนี้ทั้งหลายของบริษัทได้ต่อไป
อือฮึอือฮึ
ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่าเนื่องจากบทบัญญัติของกฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าการยื่นคำร้องฟื้นฟูกิจการต้องได้รับการอนุมัติ
ครับ
จากมติที่ประชุมคณะกรรมการนะ
อืมอืมอืมเออเออเออ
แต่ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน
ครับ
JKN กล่าวอ้างถึง
ครับ
มติคณะกรรมการ
อืมใช่
อย่างเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
ว่ามีมติ
อ่าฮะ
อนุมัติให้ยื่นคำร้องฟื้นฟูกิจการ
อ่า
แล้วก็ตามมาด้วย
ครับ
เหตุการณ์โอลหม่าน
อือฮึ
ที่มีคณะกรรมการ 5 ราย
อือฮึ
ลาออกซึ่งรวมถึงประธานคณะกรรมการด้วย
อ่าอ่าใช่ประธานด้วยเออนะครับ
2 ใน 5 ตามที่เรานำเสนอข้อมูลกันไป
อืม
เชื่อได้ว่าเป็นกรรมการที่ฝั่งเจ้าหนี้เขาส่งมานั่ง
อือฮึ อือฮึ
เป็นตัวแทน
อ่าอ่า
อยู่ในบอร์ด
ครับ
เพื่อร่วมกำหนดนโยบาย
อือฮึ
กำหนดทิศทางบริษัท
ครับ
2 รายเนี่ยเขามีการชี้แจง สาเหตุของการลาออก
ครับ
โดยระบุเอาไว้นะฮะว่าไม่ได้ถูกรับเชิญ
อ่าอ่า
ให้เข้าร่วมประชุม
ครับ
แล้วก็ประมาณว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทาง
อ่าฮะ
ในการบริหารสภาพคล่องห
ครับ
รือการบริหารเรื่องหนี้สินของทาง JKN
อืม
ฉะนั้นวันที่ 9 ที่แจ้งต่อตลาด
อ่า
อ้างมติบอร์ดอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรแต่มาวันนี้เนี่ยมีการพลิกลิ้น
ใช่ ใช่ ครับ อืม
บอกกฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าการยื่นฟื้นฟูต้องได้รับการอนุมัติจากที่ประชุม
อ่า
คณะกรรมการ
เออ
ตรงนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลอย่างไรหรือเปล่าแต่ชัดเจนว่า
อืม ครับ
นี่คือการใช้เทคนิคทางกฎหมาย
อืมเทคนิคทางกฎหมายโอ้โห
มาเพื่อแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
น่าสนใจที่ปรึกษากฎหมายที่อยู่เบื้องหลัง
โอ้โห อืม
ไอ้ปรากฏการณ์โอลหม่านโอละเวงทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ว่ากันว่าเป็นสำนักกฎหมาย
อืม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 
ที่ชื่อว่า Far East
อืม Far East
Far East เนี่ย เขาว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของ litigation
อืมอืม
นะแต่ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นบทบาทหรือไม่ค่อยเห็นผลงานในแง่ของ corporate law สักเท่าไหร่นักเอาเถอะแต่งานเนี้ยถือว่า
อืม ครับ โอ้ โอ้โห
เป็นการใช้เทคนิคทางกฎหมายแล้วล่ะ
อืมอืม
และมีการกลับคำมีการพลิกลิ้น
เออเออ
การแบบปัจจุบันทันด่วน
ครับอืมเออ
นี่ระบุไว้ชัดเจนนะ
อ่า
การยื่นฟื้นฟูไม่ต้องอาศัยมติบอร์ด
เออเนี่ยผม เนี่ยถ้าย้อนไปดูเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทีมงานจะมีกราฟิกอันเดิมขึ้นทันหรือเปล่า ที่เขาแจ้งวันที่ 9 เนี่ยเขาชัดเจนเลยคุณว่าฮะบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนขอเรียนแจ้งให้ทราบว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 10/266 เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนได้มีมติอนุมัติให้บริษัทในฐานะลูกหนี้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการและเสนอผู้จัดทำแผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง อันนี้ชัดเลยนะ ที่คุณวาพูดถึงเมื่อสักครู่อันเนี้ยระบุไว้ชัดเลย
ว่าเป็นมติบอร์ด
ว่าเป็นมติบอร์ด <laughs> อ่ะ
ก็ถ้าไม่ต้องอาศัยมติบอร์ดแล้วจะแจ้ง
เออ
มาทำมะเขืออะไรเมื่อวันที่
<laughs>
9
อ่าก็คุณก็ยื่นไปเลยสิถูกป่ะฮะไม่ต้องประชุมบอร์ดเออนะครับ
เอาแล้วนะฮะ
เออ
ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าเจ้าหนี้เขาไม่โอเคหรอก
ครับ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เจ้าหนี้เขาไม่โอเคหรอก
อ่าอ่านะครับ
ในการลักหลับยื่นแผนฟื้นฟูกิจการแบบนี้
อืม
ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับ
ครับ